สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Filmment Review นะครับ และภาพยนตร์ที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้ก็คือ Send Help เรื่องราวของลินดา พนักงานประจำคนหนึ่ง ซึ่งประสบอุบัติเหตุเครื่องบินตก จนทำให้เธอเนี่ยต้องมาติดอยู่บนเกาะร้างอันห่างไกลร่วมกับแบรดลีย์ เจ้านายในที่ทำงานที่มักจะกลั่นแกล้งเธอเป็นประจำ จากที่ควรจะร่วมมือกันเพื่อเอาชีวิตรอด แต่เมื่อเกาะร้างแห่งนี้ไม่มีคำว่าเจ้านายลูกน้อง มันจึงกลายเป็นสนามรบที่เต็มไปด้วยความเดือดดาลของพวกเขาโดยส่วนตัวแล้วมันเป็นข้อสังเกตที่ชัดเจนมากๆนะครับว่าสิ่งที่น่าสนใจที่สุดของภาพยนตร์เรื่อง Send Help คือการที่มันเป็นผลงานภายใต้การกำกับของ Sam Raimi ผู้ซึ่งพเนจรมาแล้วกับภาพยนตร์หลากหลายแนวครับ โดยผู้ชมในยุคหลังเนี่ยอาจจะรู้จักเขาผ่านภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่ทั้งไตรภาค Spider-Man ฉบับโทบี้แม็กไกวร์และผลงานจาก Marvel Cinematic Universe เรื่อง Doctor Strange in the Multiverse of Madness นะครับแต่สำหรับแฟนภาพยนตร์สยองขวัญย่อมรู้ดีครับว่า Sam Raimi คือผู้ให้กำเนิดแฟรนไชส์ผีอมตะอย่าง Evil Dead และเป็นเจ้าของผลงานสยองขวัญสุดหักมุมอย่าง Drag Me to Hell ครับ ดังนั้นการได้เห็นเขากลับสู่เส้นทางของงานประเภทระทึกขวัญหรือสยองขวัญเล่าเรื่องราวในสเกลที่มันไม่ได้ใหญ่โตและมีตัวละครหลักในเรื่องเพียงไม่กี่คนเนี่ยมันจึงเป็นสิ่งที่แฟนของ Sam Raimi รอคอยกันมาอย่างยาวนานครับเพื่อป้องกันไม่ให้ความคาดหวังของทุกท่านนั้นสูงจนเกินไป ภาพยนตร์เรื่อง Send Help ไม่ได้เป็นผลงานประเภทที่เร่งเร้าผู้ชมอยู่ตลอดเวลานะครับ ในทางกลับกัน มันเป็นภาพยนตร์ที่มีจังหวะจะโคนในการเล่าเรื่อง และเป็นการผสมผสานหลากหลายรสชาติเอาไว้ด้วยกันครับ ในภาพที่ใหญ่ที่สุด Send Help เป็นภาพยนตร์แนวเอาตัวรอดจากการติดอยู่บนเกาะร้าง ซึ่งตัวหนังก็เลือกจะให้น้ำหนักไปกับโทนดังกล่าวอย่างชัดเจนครับ สิ่งที่น่าสนใจและน่าพูดถึงก็คือภาพยนตร์เรื่อง Send Help เลือกจะแหกตำราและก็รื้อสูตรสำเร็จที่ผู้ชมคุ้นเคย กล่าวคือเมื่อเราพูดถึงภาพยนตร์ประเภทติดเกาะ เนื้อหาส่วนใหญ่ก็มักจะเชิดชูความแข็งแกร่งของตัวละครเพศชาย ในขณะที่ตัวละครเพศหญิงนั้น มักจะเป็นคนที่อ่อนแอและต้องได้รับการดูแลปฏิบัติมากเป็นพิเศษ แต่สำหรับ Send Help ภาพยนตร์เลือกจะเปลี่ยนให้ตัวละครหญิงเนี่ยเป็นผู้นำในการเอาชีวิตรอดขณะที่ตัวละครเพศชายเนี่ยได้กลายเป็นมีดไร้คมที่ทำอะไรไม่เป็นในทันทีที่มาถึงเกาะแห่งนี้ ซึ่งก็คล้ายกับเป็นการเหน็บแนมสายตาที่ฮอลลีวูดนั้นมีต่อตัวละครเพศหญิง และเป็นการสะท้อนบริบททางสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปผ่านสื่อบันเทิงได้อย่างแนบเนียนครับ แต่ภายใต้เนื้อหนังดังกล่าว Send Help พาผู้ชมไปสัมผัสกับรสชาติอื่นอีกมากมาย ทั้งลูกผสมของความเป็นภาพยนตร์โรแมนติกคอมเมดี้อันเต็มไปด้วยโมเมนต์พ่อแง่แม่งอนของสองตัวละครนำโทนของความสยองขวัญที่มักจะจู่โจมผู้ชมอย่างไม่ทันตั้งตัว และปิดท้ายด้วยการเป็นภาพยนตร์ไล่เชือดเลือดสาด ซึ่งถูกผสมผสานเข้ากับความตลกร้ายตามสไตล์ของ Sam Raimi ได้อย่างลงตัวครับ จากความหลากหลายของโทนและรสชาติที่ตัวหนังมอบให้ สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นกับผู้ชมอย่างไม่รู้ตัวก็คือ การที่ผู้ชมนั้นไม่สามารถคาดเดาได้เลยครับว่า ตัวหนังจะนำพาตัวเองไปสู่บทสรุปแบบใดกันแน่ครับ สิ่งหนึ่งที่ภาพยนตร์ให้ความสำคัญเป็นอย่างมากก็คือ การสำรวจพัฒนาการของตัวละครครับ หรือหากจะพูดให้ชัดเจนมากขึ้น ภาพยนตร์เรื่อง Send Help เลือกจะสำรวจพลวัตของอำนาจ และความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับมนุษย์เมื่อได้ถือครองมันครับ ซึ่งในที่นี้ก็คือ การที่อำนาจในการควบคุมสถานการณ์ภายในออฟฟิศของแบรดลีย์ถูกโอนถ่ายมายังลินดา พนักงานสาวซึ่งมีความสามารถในการเอาตัวรอดเป็นเลิศทำให้เธอเนี่ยสามารถสั่งแบรดลีย์ให้ทำทุกอย่างได้ตามต้องการ นอกจากนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในหนังเนี่ยไม่ได้จบลงในระยะเวลาสั้นๆ หากแต่มันกินเวลานานนับเดือน ซึ่งเป็นเวลาที่มากพอในการสำรวจความบิดเบี้ยวของสถานการณ์ที่เกิดขึ้น นับตั้งแต่ช่วงกลางองก์ที่สองของเรื่องเป็นต้นไป ผู้ชมจึงได้เห็นตัวละครเนี่ยเริ่มทำอะไรที่แปลกประหลาดและก็ใหญ่โตมากขึ้นเรื่อยๆ เช่นเดียวกับการพยายามเอาชนะค้าคาน และการทำทุกอย่างเพื่อให้อำนาจนั้นยังคงอยู่กับตัวเองให้นานที่สุด ตั้งแต่การเล่นเกมจิตวิทยาเพื่อกดดันอีกฝ่าย ไปจนถึงการกระทำที่เริ่มล้ำเส้น และการหักหลังกันอย่างเจ็บแสบครับ ก่อนที่ตัวหนังจะทะยานออกไปไกลขึ้น โดยการเฉลยความลับบางอย่างที่เก็บงำเอาไว้ เพื่อจะนำทุกอย่างมาใช้เป็นระเบิดปรมาณูในช่วงองก์สุดท้ายนั่นเองครับ แม้ว่าโดยส่วนตัวแล้ว ผมจะรู้สึกบันเทิงและก็เพลิดเพลินกับตัวหนังไปได้ตลอดทั้งเรื่องนะครับ แต่ถึงกระนั้นก็ต้องยอมรับเหมือนกันครับว่า บางช่วงบางตอนของตัวหนัง มันไม่ได้เดินไปข้างหน้ามากเท่าที่ควรครับ ชัดเจนที่สุดก็คือช่วงกลางเรื่อง ซึ่งภาพยนตร์เนี่ยปล่อยให้ผู้ชมเฝ้าดูตัวละครกระทำกิจกรรมเดิมๆซ้ำไปซ้ำมา โดยที่เรื่องราวหรือว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาเนี่ยมันไม่ได้ถูกพาไปข้างหน้าเท่าไหร่นักนะครับ จนผมอดคิดไม่ได้นะครับว่าหากภาพยนตร์มันสั้นลงกว่าที่เป็นอยู่สัก สิบห้า นาที หรือว่าสามารถปรุงรสชาติในช่วงไคลแม็กซ์ให้มันป่าช้าแตกได้มากกว่าที่เป็นอยู่ Send Help มันก็น่าจะเป็นผลงานที่น่าจดจำมากขึ้นครับ อย่างไรก็ตาม สิ่งที่ยอดเยี่ยมอย่างไม่อาจปฏิเสธได้เลยก็คือการแสดงครับ นักแสดงนำทั้งสองคนสามารถสร้างสีสัน และก็มอบเลือดเนื้อให้กับตัวละครของพวกเขาได้อย่างสมบูรณ์แบบ ไล่มาตั้งแต่ Rachel McAdams ที่สามารถถ่ายทอดความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับตัวละครอย่างลินดาได้อย่างแนบเนียนหมดจดนะครับ เมื่อยามอยู่ในออฟฟิศ เธอสามารถทำให้ผู้ชมเนี่ยเชื่อในบุคลิกอันแสนเปิ่นของตัวละคร ทำให้ผู้ชมรู้สึกอึดอัดกับบทสนทนาที่มันผิดที่ผิดทาง และทำให้ผู้ชมรู้สึกเห็นอกเห็นใจ ในยามที่เธอถูกเอารัดเอาเปรียบได้โดยไร้ข้อกังขานะครับ แต่เมื่อตัวละครได้ประสบอุบัติเหตุและก็ตกลงมาบนเกาะร้าง Rachel McAdams ก็สามารถเติมความกระชุ่มกระชวยให้กับตัวละครได้อย่างเป็นธรรมชาติ การแสดงของเธอสามารถทำให้ผู้ชมเนี่ยสัมผัสได้ถึงความสุขของการได้ทำตามความฝันของตัวเอง แต่ในขณะเดียวกันมันก็แฝงไปด้วยรังสีอำมหิตที่ซ่อนอยู่ภายในตัว ไปจนถึงความคั่งแค้นที่รอการระเบิดของตัวละคร และเมื่อเรื่องราวดำเนินมาถึงโมเมนต์ที่ตัวละครของเธอต้องน็อตหลุด Rachel McAdams ก็สามารถเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นอีกคนหนึ่งได้โดยสมบูรณ์ครับ ขณะที่ Dylan O'Brien เองก็ยอดเยี่ยมไม่แพ้กัน เขาสามารถเนรมิตบุคลิกของเจ้านายจอมเหยียดและบ้าอำนาจให้กับตัวละครของเขาได้อย่างน่าหมั่นไส้นะครับ ซึ่งการแสดงของเขาเนี่ยเป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการตระเตรียมอารมณ์ของผู้ชม ให้พร้อมสำหรับการเดินหน้าเข้าสู่โหมดล้างแค้น เมื่อตัวละครทั้งคู่เนี่ยต้องมาอยู่ร่วมกันบนเกาะร้างนะครับ นอกจากนี้ Dylan O'Brien ยังมอบพัฒนาการให้กับตัวละครของเขาได้อย่างน่าเชื่อถือ ทั้งความขี้โมโห เจ้ายศเจ้าอย่าง และการดูถูกดูแคลนชนชั้นผู้น้อย ได้ถูกสลัดทิ้งจนเหลือเพียงแต่ความไม่มั่นใจในตัวเอง ความหวาดกลัว ไปจนกระทั่งความน่าสงสาร เนื่องจากสถานะความเป็นชายที่เขายึดมั่นถือมั่นนั้น มันได้ถูกเขย่าแล้วก็ถูกทดสอบอย่างรุนแรงนะครับ จนทำให้ตัวละครเนี่ยต้องเปิดเผยด้านที่เปราะบางที่สุดของตัวเองออกมา ซึ่งการแสดงของ Dylan O'Brien ก็ได้ทำให้ผู้ชมรู้สึกหวาดเสียว และก็ตัวเกร็งไปพร้อมกับตัวละครของเขาได้จริงๆครับ โดยสรุปแล้วภาพยนตร์เรื่อง Send Help ยังคงเป็นผลงานที่เต็มเปี่ยมไปด้วยลายเซ็นของ Sam Raimi ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนกล้องด้วยความรวดเร็วฉับไว การตัดต่อที่หวือหวา มุกตลกร้ายอันแสบสัน ความรุนแรงแบบพอดีคำ และการหยอดความสยองขวัญปนแฟนตาซีเข้ามาแบบไม่ทันให้ตั้งตัวนะครับ ภายใต้ความเป็นหนังเอาตัวรอดบนเกาะร้าง Send Help สามารถสำรวจความเปลี่ยนแปลงของอำนาจระหว่างตัวละครได้อย่างชาญฉลาด ซึ่งนับเป็นการเปิดช่องให้ผู้ชม ได้ประจักษ์กับสัญชาตญาณดิบของมนุษย์ และการไต่เส้นแบ่งทางศีลธรรมอันแสนคลุมเครือของทั้งสองตัวละครในเรื่องนะครับ สิ่งที่น่าเสียดายไปสักหน่อยก็คือ ในภาพรวมแล้ว Send Help เนี่ยมันไม่ได้เข้มข้นและก็บ้าคลั่งเท่ากับที่ผมคาดหวังเอาไว้ แต่ถึงกระนั้นก็ต้องบอกว่ามันยังนับเป็นผลงานเปิดปีที่ไม่เลวนักนะครับ และก็เป็นการกลับมาของ Sam Raimi ที่ควรค่าแก่โอกาสในการรับชมครับ ประเด็นตกผลึกจากภาพยนตร์เรื่อง Send Help ที่ผมจะชวนผู้ฟังทุกท่านมาคุยกันในวันนี้ก็คือ โครงสร้างทางอำนาจและการสร้างอสุรกายขึ้นภายในใจของมนุษย์ การที่เครื่องบินของตัวละครต้องมาตกลงบนเกาะร้างของประเทศไทย เป็นการเปิดประตูให้เรื่องราว ได้เดินทางสำรวจสภาวะจิตใจอันดำมืดของตัวละคร ซึ่งตัวหนังได้ทำการบอกกับเราอย่างชัดเจนนะครับว่า อสุรกายนั้นไม่สามารถเกิดขึ้นมาได้เอง หากแต่มันต้องถูกสร้างขึ้นมาครับ อสุรกายตนแรกที่น่าพูดถึงก็คือแบรดลีย์หัวหน้าและผู้บริหารจอมโอหัง ที่มักจะดูแคลนผู้ที่อยู่ใต้อำนาจของตนเองอยู่เสมอ เมื่อเวลาบนจอผ่านไป ตัวหนังก็ได้ทำการเฉลยภูมิหลังของเขาทำให้ผู้ชมสามารถเข้าใจได้นะครับว่านิสัยอันไม่น่าเคารพของเขานั้นมันเกิดขึ้นมาจากครอบครัวที่ขาดความอบอุ่นนั่นจึงทำให้เขาต้องสร้างบุคลิกที่แข็งแกร่งและไม่แยแสต่อโลกขึ้นมาเพื่อจะปกป้องความอ่อนแอและไม่มั่นคงภายในใจของตัวเขาเองครับแต่ตัวตนใหม่ของแบรดลีย์ทำให้เขาได้สร้างอสุรกายตัวใหม่ขึ้นมาโดยที่เขาไม่รู้ตัวและอสุรกายตัวนั้นมีชื่อว่าลินดาพนักงานภายในบริษัทของแบรดลีย์แม้ว่าเธอจะเป็นคนที่มีความสามารถและควรจะได้รับการแต่งตั้งให้เป็นรองประธานบริษัทคนต่อไปแต่แบรดลีย์ก็เลือกที่จะมองข้ามเธอและหยิบยื่นตำแหน่งให้กับเพื่อนของเขาแทนครับด้วยระบอบปิตาธิปไตยและการถูกกดขี่อย่างไม่เป็นธรรมอสุรกายตัวร้ายจึงได้ก่อตัวขึ้นภายในใจของลินดาก่อนที่จะกลายสภาพเป็นความแค้นที่รอการชำระปัจจัยสำคัญที่ช่วยขับเคลื่อนเรื่องราวไปข้างหน้าก็คือการสลับขั้วอำนาจซึ่งกันและกันของตัวละครกล่าวคือเมื่อสภาพแวดล้อมของชีวิตได้เปลี่ยนจากออฟฟิศสุดหรูย่านใจกลางเมืองกลายเป็นเกาะร้างบนดินแดนอันห่างไกลอำนาจที่แบรดลีย์เคยถือในฐานะเจ้านายเนี่ยจึงได้ถูกส่งผ่านไปถึงลินดาโดยที่เขาไม่ได้เต็มใจนักโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อแบรดลีย์นั้นเคยหัวเราะเยาะงานอดิเรกของลินดาซึ่งคือการศึกษาวิชาการเอาตัวรอดอย่างเอาจริงเอาจังแต่องค์ความรู้ที่เคยเป็นเรื่องตลกสำหรับแบรดลีย์กลับกลายเป็นคัมภีร์เล่มสำคัญที่ทำให้ทั้งสองคนนั้นสามารถเอาชีวิตรอดจากสถานการณ์ตรงหน้าได้นะครับลินดาจึงได้กลายเป็นผู้ควบคุมสถานการณ์ตรงหน้าโดยสมบูรณ์ก่อนที่ตัวหนังจะแสดงให้เห็นนะครับว่าการได้ถือครองอำนาจนั้นย่อมส่งผลกระทบต่อมนุษย์ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งเสมอในกรณีของลินดาโลกที่เธอจากมาเนี่ยเป็นสังคมที่ปกครองด้วยระบบชายเป็นใหญ่ซึ่งเป็นโลกที่เธอเนี่ยไม่มีวันจะมีตัวตนหรือว่าลืมตาอ้าปากได้เธอถูกโกงโดนเอาเปรียบโดนดูถูกและโดนลดทอนคุณค่าอย่างรุนแรงในทางกลับกันบนเกาะร้างแห่งนี้เนี่ยเธอเป็นดั่งพระเจ้าเลยนะครับเธอสามารถเป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มที่และสามารถปลดปล่อยศักยภาพที่แท้จริงของตัวเองออกมาได้อย่างเป็นอิสระในขณะที่แบรดลีย์เขาไม่เพียงแต่ไม่หลงเหลืออำนาจบนเกาะแห่งนี้แล้วเท่านั้นหากแต่เขาไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยซ้ำหากปราศจากองค์ความรู้จากลินดาครับนั่นจึงทำให้ลินดาเนี่ยพยายามทำทุกอย่างเพื่อรักษาอำนาจไม่เว้นแม้แต่การปล่อยให้อสุรกายภายในใจของเธอนั้นมีบทบาทต่อทุกการกระทำของตัวเธอเองซึ่งล้วนแต่เป็นการกระทำที่ก้ำกึ่งระหว่างการช่วยชีวิตด้วยความเมตตากับการเลี้ยงไข้แบรดลีย์เอาไว้เพื่อชดใช้และเติมเต็มช่องว่างภายในใจของตัวเธอเองครับ สิ่งที่เกิดขึ้นในภาพยนตร์เรื่อง Send Help สามารถสะท้อนถึงสถานการณ์ในโลกแห่งความเป็นจริงได้อย่างชัดเจน ผมเชื่อว่าในชีวิตการทำงานของเราย่อมเคยเจอเจ้านายอย่างแบรดลีย์กันมาบ้าง และเลวร้ายกว่านั้นก็คือ บางครั้งเราอาจจะเป็นเหมือนลินดา พนักงานที่เก่งกาจมีความสามารถและคู่ควรกับอนาคตที่ดีกว่า แต่กลับถูกปิดกั้นโอกาสและเลือกปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรม จนกลายเป็นความอึดอัดและความทุกข์สะสม ซึ่งอาจจะเป็นจุดกำเนิดของอสุรกายภายในใจของตัวเราเองในท้ายที่สุดนะครับ ดังนั้นความเห็นอกเห็นใจในเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนั้นจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เพราะอสุรกายนั้นสามารถถูกสร้างขึ้นใหม่ได้อยู่ตลอดเวลา และโครงสร้างทางอำนาจที่ไม่เป็นธรรม มันก็อาจจะเป็นปัจจัยเร่งที่ทำให้อสุรกายแต่ละตนนั้นเติบโต จนก่อให้เกิดวัฏจักรแห่งความรุนแรงในแบบที่เราคิดไม่ถึงก็เป็นได้นะครับ สุดท้ายนี้ อุบัติเหตุเครื่องบินตกของภาพยนตร์ จึงเป็นบทเรียนสำคัญสำหรับผู้ชมทุกท่านครับว่า จุดพลิกผันทางอำนาจนั้นสามารถเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ และเมื่อวันแบบนั้นมาถึง ลำพังแค่ความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันนั้น มันอาจจะไม่มากพอในการหยุดยั้งอสุรกายตัวร้ายอีกต่อไป ฝากไว้ให้คิดกันนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Filmment Review ในวันนี้นะครับ ก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ Filmment เอาไว้ในทุกช่องทางที่ปรากฏอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ และหากใครที่ต้องการจะเข้ามาพูดคุยกับ Filmment นะครับ ทุกท่านสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ในกลุ่ม Open Chat ทาง ไลน์ ครับ ทุกท่านสามารถ search คำว่า Filmment แล้วกดจอยกันเข้ามาได้เลยนะครับ และหากใครต้องการจะสนับสนุน Filmment นะครับ ทุกท่านสามารถกดปุ่ม Super Thanks บน YouTube รวมถึงกดสมัครสมาชิกได้ด้วยเช่นกันครับ ใน อี พี หน้า Filmment จะนำเสนอคอนเทนต์อะไรนั้นต้องขอติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ Filmment ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ